รครั้งที่ 10 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะหาทางด้านเกษตรค่ะ
นับนะครับ ยิ้มไว้นะครับ นับหนึ่งนับสองนับสาม นับ นับหนึ่งสองสามครับนับหนึ่งสองสาม
รองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ กีฬาทุ่มน้ำหนัก
นับครับนับครับนับหนึ่งสองสาม นับหนึ่งสองสามนะครับนับหนึ่งสองสาม
นำเสนอคณะกรรมการไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนดำเนินเรื่องฝ่ายเลขานุการขออนุญาต
Professor Assistant จากมหาวิทยาลัยควีนส์
วาระที่ 2 ปรากฏในเอกสารหน้าที่ 2 ค่ะ เป็นการรับรองรายงานซึ่งมีการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2500
ครับแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไปก็
ทั้งหมด 5 เรื่องค่ะ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบค่ะ
ในระดับปริญญาตรีค่ะ ทางส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ ได้ประมวลผลการ
ก็ได้เป็นที่
มากต้องใช้เอกที่4เต็มนะ แล้วเท่าที่เช็คดูคะแนนเฉลี่ยเนี่ยธรรมดานะคนคนนี้นะเก่งมาก แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่ง คะแนนพี่เอกที่4เต็ม
ทีนี้การสำเร็จการศึกษานะสำเร็จมาแล้วหลายหลายกลุ่มหลายรุ่นนะครับ
ถ้าไม่มีก็ที่ประชุมอนุมัติตามเสนอครับ
จำนวน1รายนะคะ ซึ่งเป็นวันนี้เป็นของหลักสูตรรัฐ
เขาเรียกประชาสัมพันธ์เชิญชวนที่ดีที่แนวทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าจะขอ
มาเรียนต่อเพราะว่าในการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันสามารถไปพัฒนาระบบการบริหารงานของท้องถิ่นได้ดี
สำคัญ ในร่างข้อบังคับดังกล่าว อยู่ที่ข้อ 3 ครับ